สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หมอดูอีทีกับการเมืองไทย การจากไปของซวยซวยวิน หรือเอทิ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อ หมอดูอีที ช่วงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกเหนือจากความเศร้าสลดของครอบครัวแล้ว คนไทยทั่วไปยังอดใจหายไม่ได้ เพราะหมอดูชาวเมียนมาวัย ห้าสิบแปด ปี ผู้นี้ต้องบอกว่าเธอมีความพิเศษอะไรบางอย่าง ที่คนไทยเกือบทุกคนจะต้องเงี่ยหูฟังข่าว และบรรดาคนเด่นคนดังในบ้านเมืองของเรา ก็เดินทางไปให้เธอทำนายอยู่ด้วยบ่อยๆ หลายคน สำหรับในเรื่องของความสามารถด้านการทำนายทายทักที่แม่นยำ ในเรื่องของการเมืองหรือนักการเมืองไทย ดูจะเป็นเรื่องราวที่คนไทยให้ความสำคัญเป็นอันมาก ถ้าจะดูกันที่ชื่อเสียงหมอดูอีทีในบ้านเรา เอาในวงแคบว่ากันว่า หมอดูรายนี้ทำนายให้กับนักการเมืองไทยมาตั้งแต่ยุครสช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงการกว้าง น่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายก ชื่อทักษิณก็คงไม่ผิด เพราะเขานั้นก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีที แถม ยังต้องมาเจอคำทำนายที่ทำเอาคนไทยขนลุกไปตามๆกัน ดูกันที่คำทำนายของคุณทักษิณชินวัตร คนนี้ว่ากันว่าไปหาหมอดูอีทีทั้งขาขึ้นและขาลงกันเลยทีเดียว คือตั้งแต่ก่อนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่ก่อนลงจากเก้าอี้ จากการทำรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยังวนเวียนเข้าไปอีก แถมยังลือกันว่า คุณหญิงพจมานเคยส่งคนไปรับหมอดูอีทีจากพม่ามายังบ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อให้ช่วยทำนายดวงชะตากันมาแล้ว และยังเคยให้หมอดูอีทีช่วยจัดโผครม.อีกด้วย อย่างก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หมอดูอีทีก็เคยทำนายว่าคุณทักษิณจะตั้งพรรคใหม่สำเร็จ จะชนะและเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งก็ตรงกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หมอดูอีทียังได้ทำหน้าที่แก้เคล็ดเสริมดวงให้กับคุณทักษิณด้วย โดยช่วงเดือนสิงหาคมปีนั้น สื่อหลายสำนักลงข่าวว่า พ่อหมอดูอีทีทำนายดวงชะตา คุณทักษิณไว้ว่าถึงขั้นชะตาขาด และแนะให้แก้เคล็ดเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ว่าแล้วเจ้าตัวเลยต้อง ไปเดินวนรอบเจดีย์ชเวดากอง ซ้ายสามรอบขวาสามรอบ และต่อด้วยพิธีสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ ในถิ่นที่ทุรกันดารที่น่าขนลุกคือ หมอดูเขียนไว้ว่าให้ระวังช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรจะนวลอยู่ เปิดเผยคำทำนายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อจลาจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสีย บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันธพาล อิทธิพล จากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศ และดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านคำทำนายดวงเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ว่าเป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดความสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิต เรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ หนึ่งร้อย ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยมิได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ อันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธ ต้องเข้ามาแก้สถานการณ์จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียว ก็เกิดความเลวร้ายอย่างใหญ่หลวงได้ ความคืบหน้า อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ได้ออกมาทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้ ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองนั้นระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ปีขาน ธาตุน้ำปะทะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านการเมือง งานราชการ ต่างฝ่าย ต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมืองปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทย ตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาลจนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำแบบกลางคันซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดีต้องอ่านอาจารย์พินโยผ่าดวงเมืองทักษิณกลับไทยกรณีอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะกลับมาที่ประเทศไทย สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์พินโยยังไม่ได้ดูว่าวันที่ สิบ เป็นวันที่ดีหรือไม่แต่เชื่อว่าอดีตนายกทักษิณคงมีเหตุผลที่เลือกวันนี้ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของอาจารย์พินโยมองว่าอดีตนายกทักษิณที่ถูกยึดอำนาจเมื่อปี สี่เก้า เป็นปีที่ราหูทับกับดวงการเมืองและในปีนี้จะครบหนึ่งและที่สำคัญจะมีดาวมาเสริมดวงอดีตนายกทักษิณอีกด้วยหากเลื่อนเป็นปีหน้าอดีตนายกทักษิณคงมีเหตุผลของท่านสะดวกตอนนั้นแต่ทางโหราศาสตร์ดาวเจ้าเรือนพันธุของท่าน คือดาวพฤหัสมีผลในดวงเมืองถ้ายืดออกไปอีกสักนิดหนึ่ง เป็นปีหน้าให้ดาวพฤหัสย้ายอดีตนายกทักษิณอยู่ราศีมีนราหูในดวงเมืองก็อยู่ราศีมีนแล้วราหูจรบนท้องฟ้ากำลังจะย้ายจากราศีเมษเข้าราศีมีน สิบเจ็ด ตุลาคมระหว่างที่ท่านเป็นนายก ก็มีการรัฐประหารก็วันๆให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีกกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยสำหรับการกลับมาของอดีตนายกทักษิณแน่นอนว่า การเมืองจะรุนแรงขึ้นตามคำที่บอกว่าจะร้อนระอุช่วงกลางเดือนสิงหาและในปีหน้าที่จะครบ สิบแปด ปีที่อดีตนายกทักษิณถูกรัฐประหารถือว่าวงรอบแห่งการรัฐประหารจะมาครบบรรจบกันพอดีดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกและเกิดเหตุขึ้นหรือประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยได้